เลอค่ากับเครื่องประดับเพชรและทองคำแท้ THL ตั้งเฮงหลีเอเชียประเทศไทย ที่สุดของเครื่องดนตรีต้องที่ Max Music Shop เข้าสู่ Yce Report กับทุกเรื่องราวดีๆที่เราอยากให้คุณรู้นะคะกับวรีวรรณชัยวัชรนนท์ค่ะสำหรับในเบรกนี้นะคะเราจะมาติดตามสถานการณ์น้ำของจังหวัดพิษณุโลกค่ะโดยเมื่อวันที่ 7 กันยายนที่ผ่านมานะคะทีมงานของเราก็ได้ลงพื้นที่เช่นเดียวกันค่ะไปติดตามน้ำท่วมนะคะพบว่าปริมาณน้ำท่วมยังคงท่วมสูงอยู่ในหลายพื้นที่นะคะแม้ว่าในเบื้องต้นเนี่ยจะได้รับการช่วยเหลือแล้วจากหลายฝ่ายแต่ความเสียหายก็ยังคงมีให้เห็นนะคะชาวบ้านหลายๆคนค่ะบอกกับผู้สื่อข่าวของ Yce นะคะว่าน้ำท่วมทำให้การสัญจรไปมาค่อนข้างลำบากค่ะจะต้องนำไม้มาทำเป็นทางเดินข้ามนะคะแล้วก็ต้องใช้เรือในการสัญจรไปมาค่ะส่วนที่พักอาศัยนั้นแน่นอนนะคะว่าต้องมีการขนของขึ้นสู่ที่สูงค่ะเนื่องจากตอนนี้เนี่ยน้ำท่วมขึ้นมาสูงถึงระดับอกเลยแต่ว่าสามารถยังพักอาศัยที่เดิมได้นะคะยังไงก็เป็นห่วงด้วยสำหรับทรัพย์สินที่มีนะคะถึงแม้ว่าบางส่วนทรัพย์สินเนี่ยจะเก็บได้ทันแต่ในพื้นที่การเกษตรนะคะพื้นที่ไร่นาก็ได้รับความเสียหายนะคะซึ่งแน่นอนว่าทำให้รายได้ที่มีนั้นก็ต้องหยุดชะงักลงค่ะเอาละค่ะส่วนชาวบ้านนะคะเขาจะมีเสียงเรียกร้องหรือว่ามีความคิดเห็นอย่างไรกับสถานการณ์น้ำท่วมในครั้งนี้ทีมงานของเราได้เก็บเสียงสัมภาษณ์มาฝากค่ะ
ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมยังไงบ้างคะ
ก็มันก็อย่างว่านะก็เสียใจธรรมดานะข้าวปลามันก็ไม่เหลือ
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำ
ที่บ้านนี่ท่วมเยอะไหมคะ
แค่นี้นะทำสะพานมา
ทำสะพานเอาแล้วเวลาตอนนี้คือเข้าน้ำนี่เข้าในบ้านเลยคะเวลาพักอาศัยตอนกลางคืนนี่ยัง
ก็นอนพื้นอะเอาไว้กระดานต่อแล้วก็นอน
ค่ะแล้วอยากให้ทางการเนี่ยเขาช่วยเหลือตรงไหนบ้างไหมเพิ่มเติม
ก็ อย่างนี้ก็ดีใจแล้วจ้ะ
ค่ะ โอเคแล้วเวลาจะออกมาข้างนอกนี่คุณลุงต้องทำยังไงคะต้อง เดินมาลุยน้ำมาเหรอคะ
สะพานทำสะพาน
หอต่อสะพาน แล้วเวลาจะออกไปไหนนี่สะดวกไหมคะ
สะดวก
ยังได้อยู่นะคะ
จ้ะ
แล้ววันนี้เป็นไงคะที่เขาเอาของมามอบให้วันนี้เป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้าง
เออเขาก็ดีอ่ะเออ
อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกนะคะถือเป็นจุดเสี่ยงต่อสถานการณ์น้ำท่วมแบบนี้เป็นประจำทุกปีและเรียกว่าก็มีปัญหาทุกปีเช่นเดียวกันในช่วงหน้าฝนนะคะในเรื่องของปัญหาน้ำท่วมถึงแม้ว่าชาวบ้านนะคะยัง เรียกว่ามีการ พลิกวิกฤตเป็นโอกาสในการที่จะหาปลาสร้างรายได้บ้างอะไรบ้างอย่างนี้ก็ตามแต่ว่าโดยรวมแล้วนะคะก็เกิดปัญหาทุกปีดังนั้นเนี่ยทางจังหวัดเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดดร.ปรีชาเรืองจันทร์ค่ะก็ได้มีดำริในการแก้ไขสถานการณ์น้ำท่วมนี้นะคะมาต่อเนื่องนะคะจนปัจจุบันนี้ได้มีการยกระดับขึ้นเป็น บางระกำโมเดลนะคะซึ่งคุณผู้ชมก็อาจจะเคยได้ยินได้ฟังในสื่อกันมาบ้างแล้วนะคะโดยทั้งนี้นะคะบางระกำโมเดลเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการปรับปรุงระบบผันน้ำทั้งแม่น้ำยมแล้วก็แม่น้ำน่านเพื่อให้มีวอเตอร์เวย์เป็นทางเดินของน้ำนะคะไหลผ่านได้สะดวกแล้วก็เป็นระบบมากยิ่งขึ้นนะคะเรียกว่า มอเตอร์บนถนนเนี่ยมีมอเตอร์เวย์ส่วนน้ำก็จะมีวอเตอร์เวย์นะคะเอาล่ะตอนนี้นะคะทีมงานของเราก็ได้พร้อมแล้วอยู่ที่พื้นที่ค่ะไปสัมภาษณ์ท่านวิบูลย์ตั้งเกษมวิบูลย์นายกอบต.องค์การบริหารส่วนตำบลบางระกำนั่นเองนะคะทีมงานก็ได้ไป ขอสัมภาษณ์ท่านตรงๆโดยตรงเลยนะคะว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะไปพบกับท่านวิบูลย์ตั้งเกษมวิบูลย์ค่ะ
คือสภาพตอนนี้ที่ของบารกรรมเนี่ยมันน้ำท่วมขังจริงมันเกือบ2 เดือนแล้ว น้ำเริ่มท่วมตั้งแต่เดือนกรกฎาคมกลางเดือนเพราะฉะนั้น ถึงวันนี้เนี่ย พูดแล้วความเสียหายเดือดร้อนเนี่ยมันเกือบ2 เดือนเพราะฉะนั้นปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันค่อนข้างจะรุนแรง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย ที่อยู่อาศัยคนปีนี้น้ำมาก คือน้ำท่วมบารกรรมมันจะมี2ระดับระดับแรกเนี่ยสร้างความเสียหายกับไร่นาบ้านเรือน ไร่นา แต่ตอนนี้เกินจากไร่นามาตอนนี้มาเป็นบ้านเรือนราษฎรแล้วก็ถนนหนทางเนี่ยเพราะฉะนั้น ปัญหาที่เกิดขึ้นกับบารกรรมตอนนี้ค่อนข้างรุนแรงนะครับก็ วันนี้เนี่ย ปัญหาทุกปัญหาเนี่ย มันเกิดขึ้นมากแล้วเกินเพราะบารกรรมเป็นพื้นที่ตำบลใหญ่ มี19หมู่บ้าน ตอนนี้ท่วมโดยสิ้นเชิงแล้วอยู่ประมาณ16หมู่บ้าน จะมีเหลือพื้นที่แห้งเองก็ไม่มากนะ เพราะฉะนั้น ความเดือดร้อนเนี่ยต้องพูดว่ามันขยายวงไปค่อนข้างกว้าง 4,000 หลังคาเรือนนะตอนนี้ท่วมไปไม่น้อยกว่า 3,500 หลังคาเรือน เพราะฉะนั้นเป็นความเสียหายที่ถือว่าเยอะมากๆก็ยังหวังว่า หน่วยงานภาครัฐนะครับหน่วยงานอื่นน่าจะให้มาให้ความช่วยเหลือบ้างนะครับแล้วก็ ทุกวันนี้ก็ยังมีผู้มีจิตศรัทธาเนี่ยมาบริจาคให้ความช่วยเหลือคนบารกรรมก็ขอขอบคุณแล้วก็ ขอวิงวอนไปที่หน่วยงานรัฐหน่วยงานอื่นนะครับความเดือดร้อนที่เราต้องการยังมีเรือ เนี่ยเรือเนี่ยสำคัญเพราะว่าตอนนี้น้ำท่วมถนนแล้วคนสัญจรไปมาค่อนข้างยาก นะครับและอีกอันนึงก็คือที่สำคัญก็คือ หลังจากน้ำลดแล้วเนี่ย ราษฎรจะมีชีวิตอยู่ยังไงยังไม่มั่นใจเพราะว่า น้ำลดประมาณเดือนพฤศจิกายนกว่าจะเริ่มทำนาอีกกว่าจะเก็บเกี่ยวอีก4 เดือนเนี่ย เราจะอยู่กันยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเป็นปัญหาใหญ่ซึ่งเกินกว่าองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยจะเข้ามารับผิดชอบไปนะครับ ก็ขอฝากหน่วยงานทุกที่ด้วยกันแล้วกันอย่างไรก็คิดถึงบารกรรมแล้วก็ขอให้ความช่วยเหลือเราอย่างทั่วถึงหน่อยก็แล้วกันนะครับ
ปิดท้ายกันด้วยการเก็บตกข่าวนะคะที่พณท่านบรรหารศิลปะอาชาและคณะลงพื้นที่นะคะมารับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์น้ำและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยเกี่ยวกับเรื่องของบางระกำโมเดลอย่างที่ผ่านมาเราจะมาเจาะประเด็นนี้กันนะคะโดยเมื่อวันที่ 14 กันยายนที่ผ่านมานั้นนะคะก็มีผู้ใหญ่หลายๆท่านที่มาลงพื้นที่นะคะรวมถึง ท่านชุมพลศิลปะอาชารองนายกรัฐมนตรี แล้วก็รัฐมนตรีว่าการท่องเที่ยวและกีฬานายธีระวงศ์สมุทรนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายสมศักดิ์ปริศนานันทกุลนะคะมีนายนิกรจำนงแกนนำพรรคชาติไทยพัฒนานะคะแล้วก็มีนายชลิตดำรงศักดิ์อธิบดีกรมชลประทานค่ะเดินทางมายังห้องประชุมหรือว่าศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขน้ำท่วมนะคะโดยมีดร.ปรีชาเรืองจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะคะพร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการให้การต้อนรับและบรรยายสรุปปัญหาน้ำท่วมนะคะที่อำเภอบางระกำค่ะ ซึ่งจากรายงานของกรมชลประทานนะคะก็ว่าด้วยการแก้ไขปัญหาอุทกภัยนั้นระบุออกเป็น2ฝั่งก็คือการบรรเทาอุทกภัยในพื้นที่ฝั่งขวาของแม่น้ำยมโครงการข่ายแก้มลิงฝั่งขวาของแม่น้ำยมในระยะเร่งด่วนนะคะก็คือการขุดลอกบึงตะเครงพื้นที่ 1,300 ไร่ปริมาณน้ำกักเก็บ 6 ล้านลูกบาศก์เมตรแล้วก็ขุดลอกแก้มลิงบึงขี้แร้งนะคะพื้นที่ 300 ไร่ปริมาณกักเก็บน้ำ 1.5 ล้านลูกบาศก์เมตรและบึงระมานพื้นที่ 2,500 ไร่นะคะมีปริมาณกักเก็บน้ำ 12 ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะรวมพื้นที่กักเก็บน้ำทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะที่จะทำในช่วงแรกนี้ก็คือ 32.5 ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะส่วนงบประมาณนั้นนะคะก็วางไว้ 925 ล้านบาทค่ะโดยการวางแผนก่อสร้างนะคะบอกว่าจะเริ่มในปีงบประมาณ 55 นะคะแล้วก็จะแล้วเสร็จในปี 57 ค่ะส่วนการบรรเทาอุทกภัยในพื้นที่ฝั่งซ้ายของแม่น้ำยมนะคะจะมีการขุดลอกคลอง 16 สายเขาบอกว่าสามารถกักเก็บน้ำเนี่ย 58.18 ล้านลูกบาศก์เมตรส่วนค่าก่อสร้างนั้นประมาณ 424.50 ล้านบาทนะคะแล้วก็วางแผนดำเนินการในปี 56 แล้วก็ปี5ถึงปี 58 นะคะสำหรับงบประมาณทำแก้มลิงค่ะก็มีการขุดลอกคลองอย่างที่กล่าวมาแล้วนะคะโดยทั้งหมดทั้งมวลนะคะอย่างที่ได้เรียนไว้นะคะที่แบ่งออกเป็น2ฝั่งนั้นนะคะรวมงบประมาณทั้งสิ้น 925 ล้านบาทนะคะแล้วก็ต้องมีการปรับปรุงหรือมีการเขย่างบประมาณปี 55 ใหม่เพื่อให้ทันต่อที่คณะรัฐมนตรีจะอนุมัติด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็น เรียกว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่นะสำหรับโครงการบางระกำโมเดลนี้สำหรับการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมนะคะซึ่งก็ท่วมเป็นประจำทุกปีค่ะ อย่างไรก็ติดตามกันต่อไปว่าปีหน้านี้จะมีน้ำเยอะขนาดนี้อีกหรือไม่นะคะแล้วก็โครงการต่างๆที่จะทำนะคะก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าจะสำเร็จเสร็จสิ้นเป็นรูปเป็นร่างเมื่อไหร่จริงหรือไม่นะคะแล้วก็ ที่สำคัญนั้นจะแก้ไขปัญหาได้มากน้อยแค่ไหนนะคะเอาละค่ะสำหรับช่วงหน้านะคะเราจะมาพูดคุยกันต่อกับนี่เลยหนังสือพิมพ์ฐานสยามนะคะชัดทุกประเด็นเจาะทุกเนื้อหา ตีแผ่ทุกข่าวที่คุณสนใจและคอลัมน์สาระมากมายเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะคะเรามาดูคอลัมน์ใน หนังสือพิมพ์ฐานสยามนะคะโห ขอบอกว่าปักนี้นะคะโอ้โหแน่นจริงๆดูหน้าแรกแล้วเนี่ยเนื้อหาแน่นมากๆเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้านะคะได้เจอกันแน่นอนค่ะ